เอาครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ครับผมนี่เรามารีวิวผลงานของน่านห้าเก้าเบอร์สิบแปดนะครับผม และก็ผลงานของแฮปปี้คุมแห้งครับพี่น้องครับนี่ผลปรากฏว่าปุ้ยครับผมนี่บ่มีหญ้าพ่อเสร็จเลยทีเดียวครับผม ครับสวัสดีครับพี่น้องป้องปายครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรมาแล้วครับผมจากช่อง YouTube Facebook Fanpage นะครับและก็ TikTok ครับผมที่มีชื่อช่องว่า แฮปปี้ การเกษตร แชนแนลครับพี่น้องครับนี่เนาะ เอาครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้หนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับมาอยู่ทงไฮทงหน้าคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ อย่างที่ผมได้เกริ่นนำกับพี่น้องป้องปายนะครับไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับข้าวแปลงนี้ของเรานะครับผม ข้าวเหนียวเตี้ยพันธุ์ใหม่นะครับหรือว่าน่านห้าเก้าเบอร์สิบแปดนะครับ จากคลิปปีกายที่ผ่านมานะครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายนะครับรู้จักกันดีนะครับสำหรับแปลงนี้เนาะ เพราะว่าแปลงนี้รถบืนวันบืนวันอยู่ครับผม เส้นทางระหว่างบ้านมะค่าไปบ้านโนนตาลนะครับที่หน้าของคุณตาเขียวของเฮา สำหรับปีกายผลงานเป็นที่ประจักษ์สำหรับปีนี้เราก็ใส่คือเก่าเหมือนเดิมครับน่านห้าเก้าเบอร์สิบแปดนะครับเอารายละเอียดต่างๆเป็นอย่างไรนะครับเข้าไปพบไปพ้อกับเพิ่นเลยครับผมเอาครับตัวจริงเสียงจริงครับสวัสดีครับผมคุณลุงเขียวครับผมสวัสดีคร
ครับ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 สัวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรครับ
บดีครับผม ครับผมเอาครับสำหรับมื้อนี้ครับมาเยี่ยมยามคุณตาเขียวหรือว่าคุณลุงเขียวของเฮานะครับเนาะ นี่ที่หน้าอยู่หม่องนี้นะครับผมนี่ น่านห้าเก้าเบอร์สิบแปดกขหกเตี้ยแม่นบ่คุณตา
แมนครับแมน
เออสำหรับปีกายนี่เป็นจังไดหลังจากที่เราใส่ไปละ
โอ้ปีกายเลย คุณภาพครับแก้วครับ
เออ
เต็มของไอ้เนี้ยกันมันไปหาปลาน่ะนะ
เออเออ
เออ
เขาน่านห้าเก้าเบอร์สิบแปด
เขาน่านหาเก้านี่แหละครับ ที่ไปเอามันจากแฮปปี้การเกษตรนี่แหละครับ
เออหรือว่าข้าวเหนียวเตี้ย
อืม เขาเหนียวเตี้ย
ต้านทานโรคของเฮาเนาะ
ครับครับ
อยู่ในพื้นที่เท่าไหร่เนาะนี่คุณตา
พื้นที่ที่ใส่ข้าวเหนียวอยู่นี่ประมาณสองไร่ครับนี่
เออ สองไร่นี่เนาะครับพี่น้องครับนี่เห็นบ่ติดถนนนี่ครับ
สองไร่ครับนี่ นี่ ที่ถนนครับที่ถนนดำครับนี่
นี่ติดถนนดำนี่พี่น้องครับนี่เห็นบ่จากนี่ ไปนี่นี่รถบึนวันเป็นบึนวันไปนี่จากบ้านมะค่าไปบ้านโนนตาลโนนตาลนี่เขา
ลงโน่นตาล ออกลักเป็ดครับ
เขาสารคามไปทั้งหลักแปดก็ได้ไปทั้งบ้านเกื้องก็ได้เนาะ
ครับ ครับ
เอาส่วนส่วนเขาทั้งนี้นี่โอ้ก็งามคือกันนี่เขาพันหยังเนาะนี่
เขามะลิศูนย์หาครับ
เขามะลิหนึ่งศูนย์หาครับพี่น้องครับนี่ป้าดเกิดดีปัญญังครับผมก็เลยอยากสิสอบถามคุณลุงเขียวว่า เฮาวานนี่บ่ว่านานหาเก้าเบอร์สิบแปดหรือว่ามะลิหนึ่งศูนย์หาของเฮานี่ วานตั้งแต่เมื่อใดเนาะอายุได้เท่าไหร่แล้ว
วัน วันหลังหลังจากแหกหน้าขวน
หลังจากแหกหน้าขวัญ
สามมือครับแหกหน้าขวน วันที่ไหนวันที่สิบพฤษภาแม่นบ่ครับ
เอ่อเอาหลังจากแหกหน้าขวนแล้วอันเถาะ
แหกหน้าขวัญ สามวันครับ
เออกับเอาสรุปแล้วกับประมาณ
เดือน
เดือนหนึ่ง
ครับ
โอ้ประมาณเดือนหนึ่งเนาะ
ครับนี่ครับ
อ้าวครับผม
คันมันมีน้ำฝนตกมาอุดมสมบูรณ์ทั้งที่เป็นตะเบิงก็นี่พี่น้อง
โอ
เดี๋ยว้นี้มันฝนกันอยู่เดี๋ยวนี้
โอ้ได้ได้หนึ่งเดือนแล้ว
ครับครับ
บัดนี้ได้หนึ่งเดือนแล้วผลปรากฏว่านี่ครับพี่น้องครับนี่ผลงานเป็นที่ประจักษ์นะครับเบื้องต้นนี่เขาเกิดดีปะยัง
ครับ
บ่ว่าสิเป็นเขาน่านหาเก้าเบอร์สิบแปดครับพี่น้องครับนี่เอาย่างมา คุณลุงเขียวเฮา
ครับ
น่านหาเก้าเบอร์สิบแปดนะครับเห็นบ่ขนาดบ่มีฝนนี่เนี่ยก็ยังมีแต่ต้นโอ้หัวครับพี่น้องครับนี่ นี่
ต้านทานตัวครับ
นี่นี่นี่
ต้านทานความแห้งแล้ง
เออเออเออ
ต้านทานความแห้งแล้งนี่ครับนี่
นี่เห็นบ่พ่อพี่น้องครับนี่เนาะ
อืม
นี่ให้พี่น้องได้เบิ่ง
แต่ว่า ปีกายนี่ผมบ่ว่าหนักปานนี้แต่ว่าปีนี้
อืมอืมอืม
ผมยันมันแรงมาหัดมาหยังยันมันตายมันหยังผมเลย ใส่จัดหนักกว่าเก่าจักหน่อย
หมายถึงว่าเจ้าวานที่เก่า
วันที่ก็เก่า
เออปกตินี่สองไร่นี่วานจักจักถังจักเอียงต่างๆกันเลย
สองไร่ปีกายนี่ผมวัน
อืม
สองถุงห้าสิบโลวันต่อไป
ห้าสิบโล
ปีนี้
ปีนี้เท่าไหร่
ปีนี้ประมาณแปดสิบโลเก้าสิบโลนี่ละ
อ๋อวาน
โอ้ เออประมาณนี้ละ
ประมาณ
สองถุงครึ่ง
สองถุงเครื่อง
เออสองถุงครึ่งนี่
อ๋อ
ให้ว่าจันหนักก็เก่า
ผลปกโอกระหยอนเป็นเป็นทรงหนาๆก็เก่าเนาะเอาบาด
อืม ครับครับ ผมกับประกันความเสี่ยงไว้นำบ่ง่ายๆ
อืม เออเออเออ นี่หลังจากที่ว่านมาแล้วก็ฝนตกลงมาใส่พอดี
ครับมันท่วม
ท่วมพอดีมันต่อ
ท่วมพอดีอยู่ครับ
แล้วก็เกิดดีพร้อมครับพี่น้องครับเห็นบ่เกิดดีคักปันยังเลยครับผมนี่เนาะบ่ว่าสิเขาน่านหาเก้าเบอร์สิบแปด
ครับ ครับ เขามาลิที่กันนะครับ
รวมทั้งเขามะลิของเพิ่นนี่ครับก็เกิดดีคือกันนะครับ บาทที่นี่สิ่งที่เฮาอยากสิเว้าจานะครับก็คือนอกจากเขาเกิดดีแล้วเฮ็ดท่วมจังหวะพอดีแล้วบัดนี้หญ้าคือบ่มีพอเส้นเนาะบัดนี้
โอ้ยก็ใส่เพชรผลิตภัณฑ์จากแฮปปี้แล้วครับนั่นคุ้มแหงครับ
โอ้ผลิตภัณฑ์คุมแห้งเนาะ
คุ้มแหงครับ
ใช้วิธีการคุมแห้งเนาะ
ครับ
เอาส่วนรายละเอียดต่างๆนะครับสิเป็นจังได เรื่องของการคุมแห้งนะครับจังเฮาจังไปเบิ่ง
อืม
เอ่อตัวยากันนะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่ บ่ทันได้ทำการหว่านเนาะ
ครับ
ผลปรากฏว่า หญ้านี่ แทบสิบ่มีเลยบ่มีเลย
ครับบ่มีครับ มีอยู่ประมาณบ่บ่ถึงสิบเปอร์เซ็นต์
บ่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์มันเถาะ
อืม ครับนี่
แต่ว่าเฮาเหลียวเบิ่งไปนี่บ่มีเด้นี่
ครับครับ
นี่คัน
ประมาณสิบเปอร์เซ็นต์นี่แหละ
เออคันคันมองซั่นมันนี่กากซากแล้ว
ครับ
นี่นี่โดนๆเห็นนี่
อืม
เห็นบ่นี่ ต้นเดียวนี่
อืม
เห็นบ่พี่น้องครับนี่
มันมันก็เป็นการธรรมดาแหละครับเฮาเฮ็ดหน้าแห้ง
เออ เออเออหน้าแห้ง
ความหมายนั่นน่ะ
แต่ว่าคันสมมุติว่าเฮาบ่ได้คุ้มนี่ครับพี่น้องครับนี่
โอ้ยอันตรายตัว
ไปนี่มันมันมันสิมันสิกำจะพึบเลยเด้
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวนี้บ่รอหยังครับนี่รอแต่เทวดาอยู่ชั้นฟ้าเพิ่นสิโปรดภายลงมา
โอ้ โอ้โอ้ตอนนี้คือล่อฟ้าล่อฝนมันเถาะเออเอาใส่ละผลิตภัณฑ์ที่เจ้าว่านี่
ครับครับ นี่เลยครับนี่แหละครับนี่นี่นี่ครับนี่ครับนี่ครับนี่
โอ้นี่นี่ครับพี่น้องครับนี่ แฮปปี้คุมแห้งของเรานะครับนี่ซึ่งประกอบไปด้วยตัวยาสามตัวนะครับ
อืม ครับ
เอสที Star อ่าโฮส
อืมผสมกัน
สอง อี แล้วก็ไบโอเซเฟอร์นะครับเอสที่สตาร์นี่ควบคุมหญ้าประเภทใบแคบ
ได้แคบ
ใบแคบนะครับอันนี้อันนี้ใบกว้างนี่บ่นี่โฮสอง
นี่แหละครับ เออ
อี ส่วนอันนี้สารจับหน้าดินนี่ไบโอเซเฟอร์นะครับ
เออ ครับ
หนึ่งชุดสามารถที่จะควบคุมได้นะครับผมได้สิบไร่ครับพี่น้องของเพิ่นนี่ใส่พอดีเลยนี่หนึ่งชุดนะ
ครับ พอดีเลยครับหน้าผมนี่
เออหนึ่งชุดพอดีเลยนะครับสำหรับหน้าของคุณลุงเขียวเนาะ
ครับ ครับ
สำหรับมื้อนี้นะครับก็เลยมารีวิวให้พี่น้องป้องไปนะครับได้เบิ่งกันนะครับผมนี่เนาะ
ครับ
ซึ่งปกติแล้วคันเฮาบ่ได้ทำการคุ้มนี่ครับพี่น้องครับนี่โว้ยสาดกล้องไปทางไหนนี่กำจะพึบนะครับ
ครับ
ประเภทของหญ้าเนาะ
ว่าว่าบ่เสียให้มาเบิ่งเอาครับอยู่ที่ถนนดำนี่ละ
อืม เออเออพี่กัดนี่เท่าไหร่นี่อยู่นี่อยู่นี่
พี่กัด พี่กัดอยู่อยู่ใต้ ปั๊มน้ำมันเสียชานี่ออกมาบ่ถึงกิโลครับนี่นี่
เอออยู่อยู่อยู่อ่า
มาคาน
โรงเรียนโรงเรียนชุมชนบ้านมาคา
เออ เออโรงเรียนชุมชนมาคาลงมานี่ละ
มาทางบ้าน มาทางบ้านโนนตาล
มาโน่นตาลนี่แหละครับนี่
เออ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 โอ้นี่
มาเบิ่งเอาครับ
มาเบิ่งเอานะครับในพื้นที่ประมาณสิบไร่ครับพี่น้องครับนี่เนาะ
ครับ ครับ
ข้าวเจ้าสองไร่หน้าใหญ่ๆ
ครับ
แล้วก็ข้าวเหนียว
หนึ่ง
ข้าวเหนียวไร่หนึ่ง
เพียงหนึ่งประมาณสองไร่
แปลงหนึ่ง สองไร่นะครับซึ่งพ่อพี่น้องอาจสิคุ้นเคยกันดีนะครับสำหรับปีที่ผ่านมานะครับ
ครับ ปีปีกายผมก็ใส่น่านหาเก้านี่แหละครับผมได้แปดสิบเจ็ดถุงครับนี่
อืมอืม นี่
ครับ
มาให้เดียวนี่นะ
ให้เดียวนี่ครับ
โอ
แปดสิบ้เจ็ดถุง
ครับผมครับเอาผลงานก็เป็นที่ประจักษ์นะครับเนื่องจากว่าได้เข้าพันธุ์ดี
ครับ
แล้วก็เพิ่นดูแลดีครับพี่น้องครับนี่เพราะว่าเรื่องของดินเรื่องของปุ๋ยเรื่องของ อ่าการบริหารจัดการต่างๆนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งปีที่ผ่านมานี่ใช่งามโลกมาเกี่ยวเขาอยู่บ่องนี้ด้วยเนี่ย
เออเกี่ยวเขาอยู่หน้าผมนี่แหละครับ
มิสเตอร์โกบอนนะครับผม <laughs> มาเกี่ยวเขาอยู่นี่มันเต
นั่นทุ่งเมื่อนถอนอยู่ครับนั่นทุ่งนั่น
<laughs> จัดท่งว่าตอนเยอะ
อยู่ว่างอยู่นั่น
เออเออนี่นี่สิได้เอาอันป้ายขึ้นอีกจักหน่อยเนาะคุณลุงเนาะ
เออเสียเอาอีหยังมาแขน
คุณลุงเขียวอ่าแมน
ก็มาแขน
ก็จังว่ากันไปนะครับผม
ว่ากันไป
เอาเอาสำหรับมื้อนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณนะครับคุณลุงเขียวเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับผม
ครับครับ ครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสัดีครับ
ขอบพระคุณคร บครับผมเอาท้ายสุดฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันนะครับสำหรับท่านใด ที่บ่ท่านในวานเด้อนะครับ แฮปปี้คุมแห้งครับผมนี่
มาเอาน้ำน้ำแฮปปี้การเกษตรบ้านมาคาเลยครับนี่ครับนี่ผมก็ใส่ตัวนี้ละ
<laughs> เออ เออนี่นี่ครับผมนี่เออ
ใส่ตัวนี้ละ
เอส เอสทีสตาร์โฮสสอง
นี่นี่นี่
อี แล้วก็ไบโอเซเฟอร์นะครับหนึ่งชุดนะครับ
ครับ
อ่าได้ประมาณสิบไร่ครับพี่น้องครับนี่เนาะเอาสามหมายเลขโทรศัพท์ครับพี่น้องครับศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ สอง แปด หก แปด สี่ครับศูนย์ เก้า สอง ห้า หนึ่ง หก สี่ สอง ห้า สองนะครับแล้วก็ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ สี่ เก้า ห้า เก้า เก้า เก้านะครับพอจะใส่แล้ว กสิบ่มีหญ้านะครับแม้แต่เซตเดียวนะครับในลักษณะ หน้าของคุณลุงเขียวนะครับในลักษณะแบบนี้นะครับเอาสำหรับวันนี้ครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตร พร้อมกับคุณลุงเขียวนะครับขออำลาผ้าจากพี่น้องปองไปไปเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้ครับคุณลุงเขียว
ครับ
ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ม เป็นแต่สอนให้ครับผม แฮปปี้คุมแห้งของเรานะครับ